โอเคต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมใครผมแม่นะฮะวันนี้ผมจะไม่เล่น map เอ่อ map ชื่ออะไรวะไหนใคร Time เอ่อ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 ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าช่างมันเถอะนะมันเป็นเกมสามัคคีนะไปแล้วเลยแบบเออมันจะเป็นคล้ายๆเกมหนึ่งในบน Steam นะที่แบบมันเป็นเกมแบบสามัคคีกันนะโอเคมาวันนี้อยู่กับไอ้โฟกัสไอ้เติ้ลเหมือนเดิมไอ้เหี้ยโอเคนะไปเราไปเริ่มเลย
เออ
โอเค
โอเคผมก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะ
นะ โอเคไอ้เหี้ยทำไมคนนี้
ผมก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะที่เอ่อผมไม่ได้ลงคลิปนะพอดีไม่มีคอนเทนต์จะทำอีกอย่างแล้วก็เรียนด้วยนะไอ้เหี้ยกูเลยไม่มีเวลาว่างทำเยอะขนาดนั้นนะนะ
เออ
เอาอีกสักไป
เรากระโดดไปดิ
ปี้อ่ะนี่ขนาดแรกนะเนี่ยลบลบปี้ไปเลย
เฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยจะผ่านไหมเนี่ย
ไอ้โฟกัสอะโยนเกมว่ะเฮียแม่ง
มึงไงเอ้า
เฮียเดี๋ยวไปอีกโฟกัส
โอเคไปมา
พูดแบบว่ามึงเฮ้ยอะไรของมึง
ดูไปเลยว่ากัน
จะคอยแป๊บนึงนะโอเคนะตอนนี้เรามาอยู่ด่านสองแล้วไปเอ้ยพวกมึงอะมาเร็วเออมาเร็วไอ้พวกเคียนี่
มึงจูงหมาสองตัวแบบเมฆ
ไปหย่อนลงไปคนเดียวคนเดียวพอไอ้เหี้ยหย่อนลงไปเออเอ้ยมานี่อืม
ไปไม่ได้แล้วอ้าว
What the fuck
เราได้ไงนะเน็กเวลเลยบายสามัคคี
What the fuck? What the fuck?
Let's go รอบ
กูได้ไปก่อนโอ้ย
ด่านนี้ใจเย็น
เอาไป
เออ
เออวัวกูไปก่อน
มันไม่อดใจจะมีคนจะมีคนไปหา
ขอขอขอไปก่อนขอไปก่อนขอไปก่อน
เป็นการนั้นรุนแรงมากเลยว่ะเพื่อนเฮ้ยมึงหยุดดันดิเฮียนั่นเออ
ไอ้ไอ้เหี้ยดันจังเลย
กูอยู่ข้างหน้ากูไม่ได้ดันไอ้เหี้ยเมฆไอ้สัสเฮ้ย
เนี่ยแล้วมึงดันหาพ่อมึงเหรอ
เอ้ย ไอ้ดันน่ะเฮียเอา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้นั่นน่ะ
เอาเอา เอาเฮ้ยเอา
มึงก็ตีเลยโอ้โห
กูตายอีเนลกูไปอย่าดันกันดิว่า เฮ้ยไอ้ไอ้ชิโอ้กูจะผ่าอยู่แล้วไอ้
เอาเอาว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรเกิดขึ้นไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่มีเมื่อกี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ้าว ไปต่อเลยไอ้น้อง
โอ้ยวิ่งเลย
ถ้าถ้าเมื่อกี้อยู่ด่านเมื่อกี้ต่อดันมีอะไรมันไปไหนละ
ดึงไปนู่นเลย
ลากเข้ามือเลย
โอ้ยด่านนี้เราต้องด่านนี้เราต้องผ่านแล้วเว้ย
มา
เนี่ยโชว์ไงว่าเราผ่านได้ด่านนี้ งงมึงยังไม่ติดอีกนะเมฆ
เออตัวกูค่อยไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ เออใจเย็นๆเราต้องใจเย็นๆถ้าเราใจเย็นเราอาจจะชนะ กูแค่ไม่ได้แพ้แต่กูแค่ไม่ได้ชนะโยโย่
อืม
ลงลงไอ้เหี้ยอุ้ย
เฮ้ยเล่งอีโอ้
โอ้
โจ โอเคนั่นแหละกู
มึงทำได้ไงวะ
ตัวอย่าง ไม่ไม่ลงไม่ไม่ลงลงไม่อือ
โอ้ ยเกือบแล้ว
โอเคกูไปสบายละ
กูแค่ไม่ได้แพ้แต่กูแค่ไม่ชนะ ไอสัตว์ดีๆ
อืม อะ
เออเออดีละ เอ้ยเราต้องค่อยๆโดดกันทีละคนนะเชื่อกู
บัม บัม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 
เข้าเด
มันมันไม่เข้าไปกูไว้เนี่ยอ๋อมันเดินมันต้องเดินนี่ W มันน่ะ
เอาล่ะ let's go
มันกด S มันมันหลบมันไม่ได้ข้างได้
คลิปนี้คงสั้นๆหรอกไม่มีอะไรหรอกแค่แค่เกมสามัคคีกันโง่ๆเกมหนึ่งอะนะ
เรื่องใจพวกกูทำไม่ได้
<laughs> นั่นแหละ
โดด
เขาเรียกว่าสามัคคีมีชัยกัน
เออ
Next level
โอ้ย
โอ้ยดัง
มืดว่ะ โคตรดำเลย
อุ้ยเปล่า
ไม่ลงด้วยเลย
ไม่ลงด้วย
เฮ้ย
อ่าพากูขึ้นไปก่อน
อย่าแม่งเลยไม่ตายไม่ตาย
เออ พาผมขึ้นไปด้วยพี่ แบกเลย
อืม
เอ้ยเอ้ยเดินผ่านเลยเออ
ฮะ แต่ว่ากูเดินผ่านงั้นเลยเหรอ
ฮะ
ไม่มีคำว่าเกรงกลัว
โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยคิสรุไม่คิสรุ
โอ้ย
เก็บเหรียญเลยเก็บเหรียญเลยโอ้ยกระบังกันดิพี่
เก็บเก็บเลย
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ตาย
อ๋อโอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
แล้วกูขึ้นไปไม่ได้
กูแค่
อ๋อแล้วเก็บเหรียญหมดโอเคงั้นงั้นไม่เต้น
อะ
โอเคแยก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 กันแยกกันไป
มันเก็บเหรียญหมดงั้นกูเก็บเหรียญหมด
เก็บเหรียญดิเติ้ล
มันอยู่หลังสุดมึงแย่งมึงแย่งมันเก็บอะไรฮะ
ก็เมื่อกี้มันเหลือมันเหลือมันเหลือตั้งเม็ดหนึ่งเลยนะ
ขวยทอง
Let's go โอ้ย next level เลยโอ้ยได้ใหม่แล้ว สองกับหนึ่ง
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าว
กูว่า map มัน bug อะโอ้
อ้าว อ้าว
กูว่า map กูว่า map มัน bug แน่ตรงเนี้ย
รีตัวเลยไอ้ตัวก็ไม่จบเลย
แต่ แต่มันยังทำไม่เสร็จเลยไม่
อ่า
รีตัวก็ไม่จบเลย
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้แหละใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยสำหรับวันนี้นะครับเออพอดีเออ
ดูกูไม่ดูกู
โอ้ยให้กูพูดปิดคลิปก่อนสิวะ
อย่าห้ามกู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 
โอ้ยตายไป
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ sub ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้า see you again next